เกือบเกมบนโรงนอน ผมมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมเอาเครื่องดื่มขึ้นไปกิน เนื่องจากเป็นวันเกิดบัดดี้ผม ผมก็สั่งไปเลยครึ่งลัง แล้วก็นั่งกินกันอยู่ ไอ้เพื่อนอีกคนนึงก็นั่งเล่นเกม ROV กันอยู่ แล้วผมก็นั่งกินกันอยู่ใช่ไหมแล้วแต่ทีเนี้ยมันมีถังซักผ้า ผมก็ตั้งอยู่ แล้วก็มีน้ำแข็งใส่ลงไป แล้วก็เอาเครื่องดื่มอะใส่ลงไปครึ่งลังใช่ไหมเราใส่ไปแล้วก็เราก็ดื่มแล้วก็เทใส่แก้วกันตักน้ำแข็งเทใส่แก้วข้างเตียงอะ อยู่ดีๆครูฝึกแม่งเดินขึ้นมา เราไม่คิดว่าเป็นครูฝึกใช่ไหมแกหันมาดูผมก่อน แต่แกไม่ได้ดูตรงข้างล่างข้างเตียงผมนะแกก็ถามผมว่าไอ้โอ๊คมึงคุยกับใคร ก็บอกว่าคุยกับแม่ครับ นี่แกก็หันไปถามเพื่อนผมที่นั่งกินด้วยกันอะ แล้วมึงอะไม่คุยกับแม่บ้างเหรอไม่คิดถึงครอบครัวมึงอะ เพื่อนผมมันก็นั่งเล่นเกมอยู่ไง นั่งเล่นเอาเปล่าครับ และแกก็ตบหัวเพื่อนผมทีนึง แล้วผมก็รีบเอาขาเนี่ย ผมเขี่ยถังลงไปอย่างงี้เขี่ยถังลงไปใต้เตียงอย่างงี้เขี่ยไปเนี่ย โอ้โห รอดหวุดหวิดเลย ผมวันนั้นถ้าเกมบนโรงนอนนี่ผมบอกเลยซวยทั้งกองร้อย เพราะว่าวันนั้นน่ะแกเป็นคนแจกโทรศัพท์เองครับถ้าเหมือนมันเกมขึ้นมาอย่างเงี้ยซวยแน่นอนซวยทั้งกองร้อยจริงๆ แต่ยังดีที่ว่าหูตาเรายังไวไง